ฮะ เออ สวัสดีครับ พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ คลิปนี้ก็มานามาไฮ่คือเก่าพี่น้อง มาส่องเมืองเขามาเมือง น้ำอยู่นาพี่น้อง ฝนตก ตกก็ตกบ่แฮงดอก ก็เลยมาเลาะเมืองไฮ่เมืองนา หญ้าก็กำลังขึ้นพี่น้อง ข้าวก็กำลังงาม นะครับ พี่น้อง มาไฮ่มานาคือเก่าพี่น้อง มาเลาะเมืองน้ำ นะครับ บางไฮ่ก็มี บางไฮ่ก็บ่มี นะครับ ข้าวก็หญ้าเอาบ่ทัน ข้าวพาย ข้าวพายนี่หญ้าขึ้นหลายหลาย นะครับ ข้าวดำนี่ก็ไคแน่จักหน่อย พี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่มีเวลา บ่มีเวลามาเฮ็ดนำ ดำแล้วครับ ไปทางอื่นพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิ รอบหน้าเราสิพาเมือง หาหน่อไม้ไปแกงเที่ยงพี่น้อง มาไฮ่มานาล่ะ ไปเบิ่งหน่อไม้มันสิมีบ่ จักหน่อสองหน่อบ่ นะครับพี่น้อง ไม้นี่น้ำบ่แช่จักเทื่อ หาหม่องฮั่วก็บ่เห็น หาหม่องฮั่วก็บ่พ้อ ครับ บรรยากาศรอบๆ ทุ่งนา แล้วพี่น้องสิพาไปเบิ่ง แหนงกอไผ่ หรือว่า หน่อไม้ จะได้จักหน่อสองหน่อไปแกงเที่ยงบ่พี่น้อง บ่ เดี๋ยว โอ้ หญ้ากำลังงามพี่น้อง เขาเจ้าบ่ตัดบ่เกี่ยวไปให้งัวให้ควายบ่พี่น้อง กำลังงาม หญ้าอยู่เทิงคันแทพี่น้อง เอาอยู่บ่ เอาอยู่ เดี๋ยวบ่เอา กำลังพอดีแกง หน่อไม้ หน่อไม้พี่น้อง ครับ มาเบิ่งหน่อไม้ บ่เอาแม่นบ่
ออกหลายอยู่เด้
เดี๋ยวกำลังเกิด หน่อไม้ โอ้ แต่กำลังเกิดหลายอยู่พี่น้อง หน่อไม้ กระจกได้สับเอา หน่อไม้พี่น้อง โอ้ย หน่อไม้ ดอกบัวกำลังงาม
น้ำอันนั้นเนาะ
น้ำใสโพด บ่มีปลา โอ้ หน่อไม้ เอาจักสองสามหน่อ ไปต้มไว้พี่น้อง ติดเกิดดียามนี่ มันได้บอกว่านอน เจ้ามองละกอ กอละหน่อบ่ กำลังพ่นดินก็มีพี่น้อง หน่อไม้กำลังพ่นดินก็มี ขึ้นได้เป็นศอกเป็นวาแล้ว พอ พอบ่
เอากระจกซักเนาะ
มันเป็นหยัง
มันหักไปมันได้หยัง
บ่อะ หน่อไม้พี่น้อง มานามื้อนี้ก็เอาหน่อไม้ไปแกง ไปแกงไปต้มไว้พี่น้อง กินกับป่นกับแจ่ว ได้หน่อไม้แล้วก็สิเมือแล้วพี่น้อง นะครับ ไฮ่นี่ข้าวงามพิเศษพี่น้อง ข้าวงามข้าวเขียวเป็นกอแล้ว มีไฮ่นี่แหละพี่น้อง ข้าวงามกว่าหมู่ เขียว แตกกอแล้วพี่น้อง แตกกอพี่น้อง แต่ว่าฝนอยากนั่นแน่จังหน่อยพี่น้อง ฝนอยากเย็นแล้ว ฝนเริ่มห่างๆแล้ว ครับ ช่วงนี้ฝนถิ่มช่วงแล้วพี่น้อง มานาใหม่มาหาเลาะอัดน้ำไว้แล้วพี่น้องบัดนี้ เขากำลังแตกกอ อัดน้ำไว้นะครับพี่น้อง เมืองฝนก็คือสิเบิดแล้วล่ะ ซั่วผ้าลาปีละ เขางาม สวยๆ ต้มเรียบร้อย ต้มหน่อไม้ไว้เฮ็ดผักกินกับแจ่ว หรือสิแปรเป็นรูปอาหารแบบอื่นก็ได้พี่น้อง แล้วแต่สิมัก แล้วแต่สิเฮ็ด แกงหน่อไม้แล้วพี่น้องบัดนี้ มาเก็บยานางพี่น้อง มาเก็บยานางไปยอง เก็บใบยานาง ใบยานางพี่น้อง เก็บใบยานาง เอาใบแก่ๆพี่น้อง ใบแก่ๆ ไปเฮ็ดน้ำ สิไปแกงหน่อไม้ หาใบแก่ๆพี่น้อง เป็นยาเด้อ เป็นยายานาง เอ้า พี่น้องเอ้ย เอาจัก กำพี่น้องไปยอง ที่แกงหน่อไม้ ขากล้อง โอ้น้ำไหลครับ
ตอนใหญ่มันไม่ได้เจอ
ใบยะนางพี่น้อง อันนี้ ผัก หมกบวบพี่น้อง หมกบวบไงเก็บมาแต่สวนพี่น้อง นะครับ แกงหน่อไม้ เดี๋ยวแกงหน่อไม้เดี๋ยวยองใบยะนางกันพี่น้อง ยองใบยะนางครับพี่น้อง มือกระล่างแล้วล่ะ ครับยองยะนางยองยะนางใส่แกงหน่อไม้มาแต่นามือนี่แหละพี่น้อง มือกระล่างเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ล้างแล้วพี่น้อง อ่ะปิด ปิด
แล้ว
พี่น้อง ย่องใบยะนางมันว่าสิมาแกงพี่น้องเปลี่ยนเมนูแล้ว แม่บ้านเพิ่นว่า เอาหม้อเอียงก็หม้ออูบ่
ซุป
เอาหม้ออู เอาหม้ออูเนาะอันหม้ออูอันหน่อไม้สิซุปหน่อไม้อันนี้ว่าพี่น้อง ตอนแรกเขาจะว่ามันสิแกงหน่อไม้ก็ เอาอัน น้ำยะนางมาซุปหม้ออูแต่ว่าน้ำยะนางหม้ออูแล้วก็สิซุปพี่น้อง เมนูซุปหน่อไม้นะครับเป็นย่องใบยะนางไว้ นะ อูแบบเฮ้ย
อืม
พี่น้องเปลี่ยนเมนูใหม่ได้เป็นซุปหน่อไม้นี่ ก็สิ เสียวน้ำยะนางนี่ไปอูก่อนพี่น้องโอเค อูแบบตอนไง บอกตอนหน่อยหรืออูตอนไง ที่จริงว่าดิแกงแล้วเปลี่ยนเมนูใหม่เป็น อันนี้จะเป็นอูก่อนเดี๋ยวจะเอามาซุปมัน
หลายไปสิ
คนโคเรโคเรให้เข้ากันนะคะ ซุป อู อูไปซุปตอนใหญ่ๆ เอา หอมฝัก ซอยหอมพี่น้องที่ซุปหน่อไม้มันนี่ ที่ซุปหน่อไม้มัน ซุปหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้อยู่ไฮ่อยู่นา อันนี้พักไว้จะกินกับพี่น้อง ผักอย่างไรนี่
ผักใส่ผัก
เราก็กินกับผักอีเลิศครับผม ผักนางเลิศ ผักใส่ผมอำลำ ซุปหน่อไม้นะครับ
นี่ออกมา บักนาว
บักนาวนี่คือมาจากสวนบ่ได้ซื้อเลยบักนาว อัดไป เติมข้าวคั่ว ข้าวคั่วตำเองหอมเลยพี่น้องบ่คือไปซื้อเอาเด้ พริกก็ พริกป่นตำเองคั่วเอง จะมีรสเผ็ดหลายกว่าซื้อตลาดแต่เราคั่วเองตำเอง ก็ข้าวคั่วคือกันครับคันไปซื้อตลาดสิบ่หอมกันคั่วเองมาตำเองมันสิหอม ผงชูรสใส่แล้วบ่ ซุปหน่อไม้พี่น้อง คลุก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 ให้เข้ากันพอประมาณ <laughs> แล้วก็ใส่หอม ครับโรยหอม ซุปหน่อไม้ แล้วก็คลุกคลุกคลุกอีกพี่น้องนะหัดเว้าไทยพี่น้องเว้าไทยบ่เป็น
ตอนนี้นะ
ถ่ายละยองรถเดี๋ยวตัดเอา ใส่น้ำปลาหน่อยนึง ใส่แป้งนัวหน่อยนึงบ่นัว มันแป้งนัวกับบดกัน สิมีจักรอบกันมัน โอเค กูด พี่น้องอาหารแลงตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวเด้อพี่น้องตอนกินข้าวบ่ท่ายเห็นเด้อพี่น้องอยากอายคำข้าวใหญ่พี่น้อง นี่ก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับ มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย นะครับ ร่ำรวยซื่อๆก็บ่ดีครับต้องสุขภาพแข็งแรงนำครับขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขหูสุขคนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ครับเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันพี่น้อง สวัสดีครับ ผมมันหิวข้าว ส่งมาให้แล้วบ่ เมื่อบ่ว่างพี่น้องเอ้ยอาคาจับกล่องอยู่ กินเมียงก็ได้เด้อซุปหน่อไม้ กินเมียงก็ได้โอ้ย
ก็จะกินเมี่ยง
กินเมียงซุปหน่อไม้ก็ได้